ของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท พระธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาทสังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา สาธุ โยโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขา
ครับนี่คือธรรมะสัญจร
โต เยนะภะคะวะตา
วาฬุวัน
ธัมโม
บ้านแวงครับ
สุปฏิปันโน
สาธุน้ำกันเด้อพี่น้อง
ยัสสะภะคะวะโต
ทำวัดสวดมนต์
สาว
สวดมนต์แรงครับทำวัดแรงมื้อนี้
กสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม หิสกาเรติยะถาระหังอาโลปิเตหิอภิปุชยามะ สาธุโน ภันเต ภะคะวาสุจิระปรินิพุโต ติ ปัจฉิมาชนะตา นุกัมปมา นัสสา อิเม สกาเร ทุกขตาปนา ระปุเตปฏิคันหาตุ อัมหาตังทิภรตังหิตายะสุขายะ อะ ระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ กราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ กราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆั นะมามิ กราบ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการันเจวะพุทธานุสตินยัญจะกโรมาเส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ตังโค ปะนะภะคะ
วันตังเอ วังกัลยาโณ อิติสัพโพ อะภุวะโต อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชา จารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อ นุตตโร ปุริสธัมมสารติสัทธา เทวมนุสสา นังพุทโธ ภะคะวะ ติ
หันธรรมยังพุทธาภิคีติงกโรมาเส
พุทธวาระหันตวรตาภิกุณาภิยุตโต สุทธาภิญาณกรุณาหิสมาตตโต โห เทสิโย สุชนะตังธรรมรังวาสุโร วันทามหังธรรมรัตังศิรสา ชิเน ทัง พุทโธ โย สัพพะปานินังสารนังเทวมุตตมัง ปัทมานุสติทา นังวันทามิตังสิเรนะหัง พ Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā.
Kāyena vācāya va
cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe.
Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se.
Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se.
Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo ตปริยัตติวิโมกขเภโท ธัมโม กุโลกปัตตนาตถาธาริภาริ วันทามหังธรรมะ ทังวรธรรมเมตัง ธัมโม โย สัพพะปาณินังสารนังเข มมุตตมัง ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะ หัสสมิทาโส วา ธัมโม เม สา มิติสโร ธัมโม ทุกขา สภาตาจา วิราตา จะหิตัสสะเม ธัมมัสสะ หังนิยา เท มิ สารีรังชีวิตังจิตัง วันทันโต